สวัสดีค่ะพามาชมรถสวยๆกับอู่ เอ็ม.พี กันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคันนี้นะคะประกอบเสร็จใหม่พร้อมใช้งานนะคะ เป็น Hino Mega Series 500 เครื่อง JO5D 175 แรงเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบ common rail นะคะ รุ่นนี้เป็นหัวตอนเดียวนะคะ จะมีเฉพาะหัวตอนเดียวเลยนะคะ ยังว่างยังโสดอยู่สามารถมาจับมาจองมาทดลองขับได้ค่ะ สีของคันนี้เป็นสีบรอนซ์มุกประกายนะคะ สวยๆแบบนี้แต่งจัดเต็มแบบนี้บอกเลยว่าราคาโดนใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสเปครอบๆตัวรถกันค่ะ สเปคของคันนี้นะคะ กระบะยาว3เมตร80เสาสูง 85 ระแนง 3 ไม้นะคะ ส่วนดัมนะคะเป็นกระบอกดัม4ตันแกนใหญ่ค่ะ คัสซีนอก คัสซีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างประมาณนี้เลยค่ะ ยางเป็นยาง 825 นะคะ เปลี่ยนใหม่6เส้นเลย ส่วนด้านท้ายค่ะ มาชมด้านท้ายกัน ด้านท้ายทางร้านติดตั้งเพลา ดันท้ายแล้วก็กันหงายให้เราเรียบร้อยนะคะ ผ้าใบแบบเต็มผืนค่ะ ไฟท้ายก็จะได้ประมาณนี้เลย ไฟท้ายไฟข้างแบบใหม่นะคะ ส่วนแหนบนะคะ ทางร้านเสริมให้เพิ่มนะคะ ทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังนะคะ ติดตั้งโช้คยืดปากนกแก้วให้ด้วยนะคะ ส่วนของเหลือทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะรองดักน้ำทางร้านติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย แบตเตอรี่ก็จะได้เป็นแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งคู่เลยนะคะ ฝาข้างตัวกระบะอีกฝั่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันค่ะ ภายในทางร้านหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะแดงค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ภายในก็จะทำความสะอาดเช็คระบบแอร์เครื่องเสียงให้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามกันมาได้ที่เพจนะคะ หรือจะโทรสอบถามด่วนได้เลยนะคะ เน้นโทรนะคะ ที่เบอร์ 0610920037 นะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยากได้สเปคไหนรุ่นไหนสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางร้านมีออกสดไฟแนนซ์หรือจะเป็นลูกค้าธกสก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจน้องอยากได้ไปไว้ใช้งานไว้ ไปครอบครองนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ